วันนี้ก็ถือว่ามีปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์ที่สำคัญที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในทางโหราศาสตร์ได้ก่อนอื่นก่อนที่อาจารย์จะเข้าไลฟ์เรื่องของการ พิจารณาเทคนิคการใช้ ดวงกาลชะตาหรือว่าโหราศาสตร์กาลชะตาในการพยากรณ์นะคะก็เรามาคุยกันก่อนว่าวันนี้วันศุกร์ วันนี้ดาวศุกร์จะสว่างที่สุดตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งอาจารย์เองก็ได้เขียนบทความนี้นะคะไว้ ใน เพจโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียน นะคะของสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะค่ำวันนี้ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ประมาณช่วงค่ำนะคะเราจะเกิดเห็นปรากฏการณ์ดาวศุกร์ที่สว่างที่สุดครั้งแรกของปีที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าตั้งแต่ ช่วงหัวค่ำนะคะ จนถึงเวลาประมาณ 21 นาฬิกานะคะถ้าเกิดเราสามารถมองกล้องโทรทัศน์เราก็จะเห็นดาวศุกร์ปรากฏเป็นเสี้ยวคล้ายดวงจันทร์ จากเพจขององค์กรสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสดร.หรือว่านาริต เผยว่าในช่วงค่ำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ดาวศุกร์จะสว่างที่สุดครั้งแรกของปี ปรากฏนี้นะคะจะสว่างเด่นทางด้านทิศตะวันตก เราจะได้เห็นดาวศุกร์ที่สวยงามด้วยตาเปล่าตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึง 21 นาฬิกา หากเราดูผ่านกล้องโทรทัศน์เราก็จะเห็นเป็นพระจันทร์เสี้ยวอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะตามข่าว ในช่วงเวลาดังกล่าวเราสามารถเห็นดาวเสาร์ปรากฏถัดไปที่ลงมาอยู่ใกล้ขอบฟ้ายังมีดาวพฤหัสปรากฏสว่างอยู่กลางท้องฟ้าคือจริงๆช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่ออกไป ประมาณสัก 3 ทุ่มนะคะแหงนดู ท้องบนท้องฟ้านะคะก็คือเราจะเห็นดาวพฤหัสเนี่ยเหมือน แหงนคอขึ้นสุดเลยแล้วก็จะเห็นดาวพฤหัสอยู่บน ประมาณตำแหน่งศีรษะของเรานะคะเราก็จะเห็นดาวศุกร์ ก่อนถ้าเกิดเพราะจะสังเกตง่ายแต่ถ้าเกิดแหงนมองสุดเนี่ยก็จะมอง เห็นดาวพฤหัสนั่นเอง ทีนี้ ในช่วงเวลาดังกล่าวเรายังสามารถสังเกตเห็นดาวเสาร์ปรากฏถัดลงมาใกล้ขอบฟ้ายังมีดาวพฤหัสปรากฏสว่างอยู่กลางท้องฟ้า และดาวอังคารปรากฏสว่างเป็นดาวส้มแดงทางด้านทิศตะวันออกอีกด้วย อันนี้เราก็ยังเห็นได้ประจำเพราะว่าอาจารย์ออกมาสังเกตประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วโดยประมาณนะคะ เราก็ยังเห็นตำแหน่งของดาวอังคาร ถ้าใครสังเกตบ่อยๆ มองแบบเพ่งมองดีๆ เราจะเห็นเลยว่าดาวอังคารเนี่ยจะมีลักษณะสีแดง เห็นชัด ถ้าเกิดสังเกตฝึกสังเกตไปนะคะ เพราะว่าดาวดวงอื่นเนี่ยจะสวยแล้วก็สุกสว่างเป็นแบบเหมือนประกายใสเหมือนเพชรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดาวอังคารเนี่ยจะมี มองเห็นเป็นสีแดงด้วย ทีนี้ เขาบอกว่า หากวิสัยทัศน์ท้องฟ้านะคะ ก็คือมองว่าท้องฟ้าสว่างนั่นแหละ คือไม่มีแสง ของเมืองมาบดบังมากเกินไป เพราะว่าเราดูดาวที่กรุงเทพเราอาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าดาวนั้นก็จะถูกบดบัง อาจจะทำให้เราต้องมาลงมาดูดึกหน่อยเพื่อจะเห็นดาวนะคะ พอถ้าเกิดท้องฟ้าสว่างเราก็จะเห็นความงามของดาวศุกร์และดาวเคราะห์ต่างๆที่กล่าวมาแล้วได้ด้วยตาเปล่า ดาวศุกร์เนี่ยที่สว่างที่สุดก็คือช่วงที่ดาวศุกร์นั้นโคจรห่างจากโลกในระยะ เวลาหรือว่าในช่วงระยะนะคะระยะที่เหมาะสมเรียก และมีขนาดเสี้ยวค่อนข้างใหญ่ทำให้สะท้อนแสงได้มากที่สุด จึงปรากฏสว่างมากบนท้องฟ้าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ห่างในระยะที่พอดีก็คือจะเป็นระยะที่งดงามนะคะ ซึ่งใครเรียนโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ยูเรเนียนเราก็จะรู้ว่าระยะ Greatest Brilliant นี่แหละจะทำให้ความส่องสว่างของดาวเคราะห์วงในเนี่ยจะเห็นความงดงามแล้วก็สว่าง เพราะจริงๆเราสามารถเห็นความสว่างของดาวศุกร์ในวันนี้ อาจารย์ขอแนะนำว่าน่าออกมาชมนะคะ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจเวลาเราเรียนวิชาโหราศาสตร์ที่เรานำส่วนที่เป็นดาราศาสตร์ไปใช้นะคะสำหรับในดวงของอาจารย์เองก็จะมีระยะที่เป็นดาวพุธในลักษณะที่ Greatest Brilliant เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ดีเวลาที่เราจะได้เอาความรู้ตรงนี้มาใช้ในการพยากรณ์ ดังนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าพอเราอ่านข้อมูลไป เวลาที่เราอ่านข้อมูลจาก ข่าวทางเพจนาลิสนะคะ เราพยายามทำความเข้าใจสำหรับผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ เพราะว่าปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะมา apply ในการใช้ เดี๋ยวอาจารย์อ่านข้อมูลไป อาจารย์จะ อธิบายว่าอาจารย์เอามา apply ยังไงนะคะ อย่างแรกที่อาจารย์บอกแล้วว่า ดาวศุกร์ในระยะที่เราจะเห็นด้วยตาเปล่าในค่ำคืนวันนี้ จะเห็นความสว่างที่เรียกว่า Greatest Brilliant เนี่ยค่ะทำให้เราจะดูว่าอ๋อสว่างแบบนี้เองในทางศัพท์ของดาราศาสตร์นะคะ ทีนี้การที่เรามองเห็นดาวศุกร์เป็นเสี้ยวอยู่เสมอเนื่องจากว่าดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่2ถัดจากดาวพุธอันนี้ใครที่อยากอ่านบทความฉบับเต็มนะคะเข้าไปที่เพจโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียน เพจของสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยนะคะย่อว่า CUAT search ผ่าน Google ได้นะคะ ดังนั้น เวลาที่ดาวศุกร์เราเห็นเป็นเสี้ยวนั้นจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ใกล้กว่าโลกจึงไม่สามารถเห็นดาวศุกร์สว่างเต็มดวงได้เพราะว่าจะปรากฏแสงสว่างเต็มดวงเมื่ออยู่หลังดวงอาทิตย์ ดังนั้นคนบนโลกจะมองเห็นดาวศุกร์ปรากฏเป็นเสี้ยวอยู่เสมอ ความหนาบางของเสี้ยวก็แตกต่างกันไปในแต่ละตำแหน่งของวงโคจรและปรากฏอยู่ห่างดวงอาทิตย์ได้มากที่สุดอยู่ที่ 47.8 องศาเห็นไหมคะเราได้ข้อมูลตรงนี้มาระยะห่างก็คือ 47.8 องศาทำให้เรารู้เลยว่า ระยะที่ดาวศุกร์นั้นจะห่างจากดวงอาทิตย์ก็คือไม่เกิน2ราศีในทางโหราศาสตร์เพราะว่า2ราศีก็คือระยะที่30ราศี1ราศีมี30องศาเพราะฉะนั้น2ราศีก็คือ60องศานะคะแต่ว่าระยะที่ในทางดาราศาสตร์บอกก็คือศุกร์จะห่างจากอาทิตย์ไม่เกิน 47.8 องศานี่เป็นจุดที่เราเอามาทำความรู้แล้วก็แอพพลายความรู้ได้นะคะต่อไปเราจึงสังเกตเห็นดาวศุกร์ในช่วงสั้นๆก่อนที่อาทิตย์ขึ้นหรือหลังอาทิตย์ตกดินเท่านั้น ไม่เคยปรากฏว่าอยู่กลางท้องฟ้าหรือในช่วงเวลากลางดึก สำหรับคนไทยเรียกดาวศุกร์แต่ละช่วงเวลาต่างกันได้แก่ดาวประจำเมืองคือ ดาวศุกร์ที่ปรากฏทางทิศตะวันตกในทางหัวค่ำนะคะเพราะฉะนั้น เวลาดูดาวก็เราจะรู้ทิศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนเราอยากเห็นดาวประจำเมืองก็เราดูตอนหัวค่ำนะคะทางด้านทิศตะวันตก และชื่อของดาวศุกร์อีกคำพูดหนึ่งหรือว่าชื่อหนึ่งก็คือดาวประกายพฤกษ์คือดาวศุกร์ที่ปรากฏอยู่ทางด้านทิศตะวันออกในช่วงเช้ามืดเห็นไหมคะว่าศุกร์จะต้องสว่างก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงเช้ามืดเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนั่นเอง ปรากฏการดาวศุกร์ที่สว่างที่สุดในครั้งที่2ของปีนี้จะปรากฏดาวศุกร์ในช่วงสว่างตอนเช้ามืดของวันที่ 24 เมษายน 2568 นะคะปรากฏความสว่างจะเห็นได้ชัดด้วยตาเปล่าทางด้านทิศตะวันออกเห็นไหมคะจับคำได้ไหมคะว่าการที่เห็นในช่วง รุ่งสางดีกว่าหรือว่าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นดังนั้นเราก็จะสังเกตเห็นดาวศุกร์อยู่ในด้านทิศตะวันออกเวลาประมาณนะคะตีสี่ เราจะเห็นความงามความสว่างของดาวศุกร์ที่จะสว่างอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 24 เมษายน 2568 เราจะมองเห็นความสว่างจนดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านข้อความเหล่านี้แหละแล้วเราก็เข้าใจเวลาที่เราเอาไปอ่านดวงเราก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อ ดาวศุกร์ที่ อยู่หน้าหรืออยู่หลัง อาทิตย์เราสามารถทายลักษณะของดาวอรุณดาวสนธยาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาเอาไว้ด้วยนะคะว่า ในทางโหราศาสตร์สากลเนี่ยตำแหน่งของดาวศุกร์เป็นเกษตรที่ราศีพฤษภและราศีตุลมีตำแหน่งเป็นประเกษตรนะคะที่ราศีพิจิกแล้วก็ราศีเมษ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะตำแหน่งดาวศุกร์ที่สว่าง สดใสก็จริงในทางดาราศาสตร์แต่ว่าในทางโหราศาสตร์นั้นดาวศุกร์ ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตร ในทางโหราศาสตร์ความหมายของดาวศุกร์หมายถึงความรักอันเล่าร้อนการผจญภัยที่นำมาสู่ความสัมพันธ์เน้นถึงธรรมชาติและความหลงไหลมากกว่าความรักแบบมั่นคงเห็นหรือยังคะว่า จุดนี้อาจารย์ก็ทายว่า ตำแหน่งดาวเกษตรถ้าเกษตรแปลว่ามั่นคงเมื่อดาวศุกร์สถิตอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประเกษตรเราก็ทายว่าไม่มั่นคงนั่นเอง ดังนั้นความรักที่ การแสดงออกก็คือจะเป็นความรักแบบกล้าหาญตรงไปตรงมาดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ต้องการความสัมพันธ์ในลักษณะตื่นเต้นแล้วก็เร่าร้อนนำไปสู่การเชื่อมโยงทางด้านอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งราศีเมษนะคะก็จะทำให้ มีอารมณ์ที่รุ่มร้อนเร่าร้อนเพราะว่าการไลฟ์ของอาจารย์ครั้งรู้สึกจะ2ครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ได้บอกไปแล้วนะคะว่าดาวสำคัญในรอบสัปดาห์มีอะไรก็เป็นที่เข้าใจว่าดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษให้รู้ว่าอยู่ในตำแหน่งประเกษตรแล้วก็วันนี้แม้ว่าสว่างที่สุดก็จริงแต่ในทางพยากรณ์ของการใช้ดาวศุกร์ในตำแหน่งที่เป็นประเกษตรก็แสดงถึงพลังอะไรก็ตามที่เร่าร้อนรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าลักษณะธรรมชาติของดาวศุกร์เนี่ย ต่างไปจากธรรมชาติความเป็นจริงเพราะว่าความรักนั้น ในด้านที่จะทำให้ความรักสวยงามมันต้องเป็นความรักแบบอิ่มเอมค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ในเมื่อดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีเมษตำแหน่งประเกษตรก็เลยต้องการอะไรก็ตามที่แสดงออกมา ดังนั้น อาจารย์ก็ยังได้อธิบายเรื่องการใช้ keyword ในการพยากรณ์ว่าดาวศุกร์นะคะหมายถึง ความดึงดูดหรือว่า attraction ดาวศุกร์เมื่ออยู่ใกล้ในตำแหน่งดวงอาทิตย์ลำดับที่2นะคะดาวศุกร์เป็นดาวที่มีความสว่างทั้งนี้ไม่รวมถึงดวงจันทร์เพราะว่าอาจารย์กำลังจะพูดถึงดาวศุกร์เวลาที่อาจารย์เขียนบทความให้ทุกท่านได้อ่าน ก็ จะ เขียนให้ทุกท่านอ่านได้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ชัดเจนดังนั้น ดาวศุกร์นั้นจะสว่างก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินไปไม่นานจึงเรียกดาวศุกร์ว่าดาวย่ำรุ่งหรือดาวค่ำก็คือ the morning star or the evening star นั่นเอง ดาวศุกร์นะคะยังถือว่าเป็นดาวที่มีลักษณะคล้ายกับดาวพี่น้องของโลกหรือว่า Earth's sister planet เพราะว่าจะมีลักษณะขนาดคล้ายๆกันแรงโน้มถ่วงและองค์ประกอบใกล้เคียงกันเขาก็เลยเหมือนกับว่าดาวศุกร์กับโลกเหมือนเป็นพี่น้องกัน ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะจักรวาลนะคะที่ตั้งชื่อตามลักษณะของเพศหญิงหรือว่า feminine figure ก็คือดาวศุกร์เราเรียกว่าวีนัสนั่นเอง ดาวศุกร์หรือ เป็นเทพีแห่งความรักซึ่งความหมายจะหมายถึงความงดงามแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองทีนี้พอเราเข้าใจ keyword ของดาวศุกร์เราอาจจะขยายความไปถึงเครื่องประดับความสวยงามนะคะ ของตกแต่งกระเป๋าสตรีเสื้อผ้าสตรีนาฬิกาต่างหูกำไลอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์พูดถึงตรงนี้เพราะอะไรเพราะจะโยงไปสู่เรื่องกาลชะตาที่อาจารย์จะพูด ยิ่งเรารู้ความหมายของดาวมากเท่าไหร่ เราจะเอาความหมายนี้แหละไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์กาลชะตาได้ เก่งมากยิ่งขึ้น ดาวศุกร์นะคะมาความสูงส่งในภาษาโหราศาสตร์ก็คือตำแหน่งอุดในราศีมีนจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องคือถ้าตำแหน่งดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมีนนะคะก็จะเป็นตำแหน่งอุดจะมีความเกี่ยวข้องกับความสวยงามสุนทรียภาพประณีตความโรแมนติกดาวศุกร์ยังหมายถึงการรับรู้ซึ่งความสัมพันธ์เสน่หาของบุคคลราคะกิเลสการแสดงความรักใคร่การแสวงหาความรักและความงาม ทีนี้เรามามองตำแหน่งดาวศุกร์นะคะเราสามารถผูกดวงใครก็ตามที่เรียนโหราศาสตร์ลองผูกดวงดูนะคะว่าอันนี้อาจารย์ผูกดวงในทางโหราศาสตร์สากลแล้วก็ใช้โปรแกรม Solar File ตำแหน่งของดาวศุกร์ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 อาจารย์ผูกดวงไว้ที่ 18 นาฬิกาก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าอยากมองเห็นดาวศุกร์สวยๆ ก็ควรจะมาดูหลัง 2 ทุ่มนะคะ ดาวศุกร์ในตำแหน่งที่อาจารย์ผูกดวงก็คือ 18 นาฬิกา ที่กรุงเทพนะคะ ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ 7 องศา 27 ลิบดาราศีเมษ ดังนั้นเวลาที่อาจารย์ผูกดวงแล้วก็หมุนดวงนะคะ ใน วันที่ 16 นี้นะคะ มีจุดที่น่าสนใจ ใครที่สนใจอ่านภาพดวงก็ไปอ่านบทความฉบับเต็มได้นะคะ หรือว่าทาง Facebook พันธิพรวงจันทร์เพ็ญก็ได้นะคะ ก็มีจุดที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้อาจารย์ขอ โฟกัสพิจารณาแค่อาทิตย์เท่ากับศุกร์โครโนสนะคะ ดังนั้นในวันนี้ก็ยังมีจุดดาวที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือศุกร์เท่ากับพฤหัสวาคนุส วาคนุสแปลว่าโชคมหาศาล ความสำเร็จพลังอำนาจและการเงิน เมื่อเราพบดาวคู่นี้ อาจารย์ก็เลยเขียนคำแนะนำว่าเราลองไปขอเงิน ขอโชคลาภขอความสำเร็จขอความรักจากดาวศุกร์ที่สดใสแล้วก็สว่างในค่ำคืนวันนี้ดูนะคะ แล้วก็รอดูผลว่าสิ่งที่จะได้รับจากดาวศุกร์นั้นเป็นยังไง แล้วเราก็มีโอกาสเอามาคุยกันนะคะ ดังนั้นวันนี้อาจารย์ก็สำหรับไลฟ์ช่วงแรกอาจารย์ก็พูดถึงปรากฏการณ์สำคัญทางด้านดาราศาสตร์ที่ โยงมาสู่โหราศาสตร์นั่นเอง